นี่มาดูห้องน้ำมีประตูแล้วเห็นไหม นี่เมื่อกี้เขาต้องจับทั้งอะไรเองเลย เนี่ย ทุกอย่าง ตรงนี้คนเดียวเลย นี่เขามีประตูแล้ว นี่ไง มันก็มองไม่เห็นข้างในหรอก เวลานั่งขี้ก็มองไม่เห็นหรอกนะ เพราะว่าเขาปิดไว้แน่นตึ๊บเลย มีสองด้าน แต่ตรงนี้มองแอบดูได้ <laughs> เนี่ย เปิดได้ปิดได้ ดูนะ แตน เปิด แต่เขาอยากให้มันเปิดมาข้างหน้า เปิดแม่งแค่นี้พอแล้วประตูอะเนี่ย มันเด้งกลับเองด้วยเป็นไง แต่เขาจะต้องต่อเสริมตรงนี้อีกหน่อยนึงเนี่ย มีโครงออกมาหน่อยนะ ข้างล่างก็มี เนี่ย ต้องต่อโครงเสริมมา แล้วก็ทำเป็นรูเจาะรูแล้วใส่กลอนตรงเนี้ยได้ เปิดเข้าเปิดออกได้เองด้วยนะ โคตรดีเลย นี่ นั่นน่ะ เอาตีนถีบแล้วเนี่ย ไม่พังไม่หลุดใช้ได้ แสดงว่าใช้ได้ เนี่ย ตีนถีบมันก็ไม่หลุด เนี่ย เปิดแฟลชก่อน เปิดแฟลช ชึบ เปิดแฟลช ฮะ ไม่ติดว่ะ แฟลช มันเปิดแฟลชไม่ได้วะ นี่ฝักบัวเขานี่ เดี๋ยวโชว์ให้ดู เวลาเปิดอาบน้ำ ปัน อันน่ะ ใช้ได้ แต่พื้นเขาเอาปูนโบกๆไว้นะ จะได้เผื่อมันเรียบแล้วจะปูกระเบื้องได้ นี่เขาก็ทำแล้วด้วย ท่อน้ำทิ้ง แล้วก็ตรงนี้ก็ทำแล้วด้วย แล้วก็ต่อก๊อกตรงนี้ด้วย มีพัดลมด้วย เฮ้ย สุดยอดเลยว่ะ เฮ้ย มันอะไรกึกๆวะ มันเหมือนยังไขน็อตไม่สุดมั้งเนี่ย มันยังเหมือนมันยังไม่เข้าไม่สุด เอาเครื่องนี้เปิดแฟลชก่อน มันเข้าไม่สุด มันก็เลยยังไม่แน่นเท่าไหร่อ่ะ พอแล้วเหนื่อย แค่อยากไปไขมันแรงอ่ะ เนี่ยเห็นไหม มันเข้าไปไม่สุดเว้ย มันต้องเซาะร่องแบบดีๆอ่ะ ไม่แน่พรุ่งนี้อาจต้องมาแต่งใหม่หน่อย เนี่ย ร่องมันไม่พอดีกันเห็นปะ อย่างอันเนี้ย อันเนี้ยมันพอแบบเป๊ะๆหน่อย พอจะเป๊ะนิดนึง เนี่ย มันจะมีร่องแบบเนี้ย แต่อันนี้มันไม่เป๊ะเว้ย มันก็เลยแบบก็แคกก็แคก เนี่ย มันเป็นห่างๆอย่างเงี้ย เห็นปะ มันไม่เสมอกันแนบๆแบบอันเนี้ย เนี่ย อันเนี้ยมันแนบแน่นเลยมันก็ดี แต่ต้องทำใหม่อันล่างอ่ะ โห จะบ้าตายแล้วเหนื่อยชิบหายเลย อยู่ที่นอนเขากองไว้ตรงเนี้ย โอเค แค่นี้แหละ แล้วลงคลิปไปดูแล้วนะ จุ๊บ